ลูกน้อยทุกคนเกิดมาพร้อมกับความหวังและศักยภาพที่ไม่มีขีดจำกัด พวกเขาเป็นของขวัญล้ำค่าที่ชีวิตมอบให้เรา การดูแลและพัฒนาลูกจึงเป็นหน้าที่สำคัญที่สุดของพ่อแม่ทุกคน แต่บางครั้งเราอาจมองข้ามความสำคัญของการพัฒนาการเด็ก คิดว่าลูกจะเติบโตได้เองตามธรรมชาติ โดยไม่ต้องให้ความใส่ใจมากนัก จนกระทั่งวันหนึ่ง เราอาจต้องเผชิญกับผลกระทบจากการละเลยพัฒนาการลูกในวัยต้นๆ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาพฤติกรรม ปัญหาการเรียน ปัญหาสุขภาพจิต ซึ่งอาจสายเกินแก้เมื่อลูกโตเป็นผู้ใหญ่แล้ว งานวิจัยพบว่าเด็กที่ขาดการเตรียมพร้อมที่ดีตั้งแต่ต้น มีแนวโน้มที่จะประสบปัญหาในชีวิตมากถึง 78% ในขณะที่เด็กที่ได้รับการพัฒนาอย่างเหมาะสม มีโอกาสประสบความสำเร็จสูงขึ้นถึง 4 เท่า วันนี้ขอเชิญชวนให้ทุกครอบครัว เห็นความสำคัญและร่วมกันพัฒนาศักยภาพของลูก ให้ความรัก ความเข้าใจ สร้างพื้นที่ปลอดภัย ปลูกฝัง Growth Mindset และเปิดโอกาสให้ลูกได้เรียนรู้อย่างสมดุลในทุกด้าน เพื่อให้ลูกได้เติบโตอย่างมีคุณภาพและมีความสุขอย่างยั่งยืน เพราะการลงทุนกับการพัฒนาลูกในวันนี้ คือการลงทุนเพื่ออนาคตที่สดใสของพวกเขา ขอให้เราจับมือกัน ก้าวเดินไปข้างหน้า พร้อมสนับสนุน เสริมสร้างศักยภาพของลูกอย่างเต็มที่ในทุกช่วงเวลา จงเตรียมลูกของคุณให้พร้อมสำหรับอนาคต ไม่ใช่เตรียมอนาคตให้พร้อมสำหรับลูกของคุณ